เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ ล็อกกี้นี่สายจวด
ไง โอ้ย
เป็นไงอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพ
กรุงเทพเหรอ
ครับ
เออพี่เป็นยังไงรถพี่วุฒิอ่ะถึงไหนแล้วอ่ะ
เอ่อรอคำตอบจากพี่วุฒิอยู่ครับ
เอา รอคำตอบแบบไหน
ก็ประกันเขา โทรมาแล้วเขาโทรมาหาพี่วุฒิ
อ๋อ
แล้วทีนี้รถก็
ประเมินในเบื้องต้นประมาณเท่าไหร่พี่
บอกไม่ถูกเลย
บอ
ก็คร่าวๆคร่าวๆน่าจะประมาณ สามสี่แสนน่ะ
อ๋อแล้วแล้วคุยกับพี่วุฒิยังไงอ่ะ
เออเพราะว่ารายละเอียดยิบย่อยมันเยอะไง
อ๋อ
เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดู
เครื่องเป็นไรไหม
เรื่องไม่เป็น
ไม่เป็น
คือตอนนี้เราให้คำตอบไม่ได้
ครับ
แต่ถามว่าสตาร์ทติดไหมก็สตาร์ทติด
อ๋อสตาร์ทแล้วเหรอ
อืมสตาร์ทแล้วเดี๋ยว
โอ้ คัสซีล่ะ
คัสซีไม่โค้ด
อ๋อไม่เป็นไรเลยใช่ไหม
นี่ครับครับ มีแค่เนี่ย rack ตัวเนี้ยหลุด
เอ้า
ที่ล้อมันแบะอยู่ที่แล้วล้อแบะอยู่ก็คือ
แสดงว่า
rack ตัวเนี้ยมันหลุด
แสดงว่ามันไม่ได้ชนคัสซีคัสซีไม่เกี่ยวเลยเนาะ
แม่ง
มันโดนส่วนส่วนบนใช่ไหม
นี่ไงมันโดนขึ้นข้างบนเนี่ยโดนเสยขึ้นข้างบนเงี้ย
อ๋อ
ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยที่มันมันงอเข้ามาเพราะว่ามันโดนล้อโดนไอ้บังโคลนรถเขา
ครับ
ตรงกองอากาศอ่ะ
อ่า
เออมันก็มันก็ แล้วที่รถพี่วุฒิแกเบี่ยงเบี่ยงมาตอนที่ชนมันเบี่ยงมาทางซ้ายอ่ะเป็นเพราะว่ามันดึงคืนไม่ได้เพราะว่าตัวเนี้ยมันหลุด
อ่า อ๋อ
เนี่ยแหลกตัวเนี้ยมันหลุด
ครับ
ข้างขวามันหลุดรถมันก็เลยต้อง พอล้อมันหักมาขวาใช่ไหมรถมันก็ต้องเป๋มาขวา
อืม
เนี่ยรายการนะไหลยิบย่อยพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเยอะ
ครับ
เนี่ยพวกเนี้ยครับเนี่ยพวกนี้ มันจะเยอะ
อ๋อ
เนี่ยพวกนี้ เนี่ยขาดกองแต่ว่าอ่าที่เขาเสนอมาก็คือ เราจะให้เป็นอะไร แท้ห้างกับอะไร อ่าแท้เชียงกงผสมกัน
เออ
อ่าเพราะว่า อ่าประเมินราคาซ่อมเขาประเมินคร่าวๆอ่ะมันน่าจะอยู่ สักสี่แสนกว่าบาท
โอ้
อ่าสี่แสนถึงสี่แสนกว่านี่แหละ
เหมือนคร่าวๆอะนะ
คร่าวๆครับรายละเอียดภายในผมก็ไม่รู้กับเขามากเท่าไหร่
อืม อ๋อ
เพราะว่าเออเขาประเมินมาอย่างนี้เนาะแล้วทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าอะไรฟอร์ดเนี่ยแต่ละชิ้นอ่ะราคามันสูงไหม
ครับ อ่า
แต่ที่รู้ๆก็คืออะไรฟอร์ดมันราคามันสูงกว่าพวก โตโยต้าพวกอีซูอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็มันมีพวกระบบอะไรพวกอิเล็กทรอนิกส์ไง
ครับ
อย่างสายไฟเงี้ยเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยรถพิวุฒกินแขนเนี่ยสายไฟเงี้ยขาดเห็นไหมเนี่ยปลั๊กตัวนี้แตกพวกนี้ต้องเปิดห้าง
อืม
ตัวนี้จะเปิดห้างรายละเอียดอย่างอื่นความเสียหายอย่างอื่นมันก็ไม่มีก็มีแค่พวกแอร์แบ็ก
อ๋อ
แอร์แบ็กภายในเพราะแอร์แบ็กภายในก็ตีไปแสนกว่าบาท
ครับ
เฉพาะภายในเนี่ยตีไปเลยชุดคอนโซลหน้าแอร์แบ็กเนี่ยก็ตีไปประมาณสักแสน
อ่าฮะ โอ้ไอ้ตัวนั้นมันแตกด้วยข้างๆนั่นนะ
ต้นๆฮะ
มันแตกข้างๆนั่นด้วยบ่ ข้างบนบ่นะ
ไอตัวถุงลม
ข้างบนบ่
ถุงถุงลมเบาะไง
ไม่ข้างๆประตูอะทำไมมันมีอะ
ข้างบนไงเนี่ยตรงเสาเสาเก๋งหลังคาถ้ารุ่นใหม่ๆตัวท็อปอ่ะเขาจะมีแอร์แบ็กป้องกันการกระแทกของหัวหัวไปฟาดกับกระจก
อ่า โอ
ด้านข้างอะไรอย่างเงี้ย
้ เอาอ๋อมันมีฝั่งเด็กคนขับอย่างเดียว
เขาจะมี ผมไม่แน่ใจว่าฝั่งเนี้ยมีหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าผมดูเหมือนมันมีผมจับดูอ่ะเหมือนมันมีเลย
อ่า เหรอ
เออมันต้องรอรื้อออกมาดูเพราะตัวนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ารถฟอร์ดเขาทำมาหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นรีโวตัวล็อกโคมีแล้วก็อีซู
อืม อืม
All New เอ่อ X Series อ่ะจะมี
ครับ
แล้วก็ฝั่งคนขับก็จะมีรถรุ่นใหม่ๆเขาจะมีมาให้หมดเลยก็คือแอร์แบ็กพวงมาลัยแอร์แบ็กตรงขาคนขับ
อ๋อ
มันจะมีมาแล้วก็เอาง่ายๆแอร์แบ็กประมาณหกลูกอ่ะ
ครับ
หกลูก
เอาแล้วอันนี้ตอนไหนคือรออะไรบ่ตอนตอนไหนจะทำ
ตอนนี้คือผมรอคำตอบจากพี่วุฒิอย่างเดียวว่าพี่วุฒิ
เอ้า รอคำตอบแบบไหน
แกจะ เอาไง
รอคำตอบแบบไหน ก็ไม่ใช่ทำเลยเหรอ
อ่าตอนนี้คือคือเจ้าที่พวกผมทำโดยพลการไม่ได้ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้อ่าคำสั่งซ่อมจากประกันอ่าแล้วก็อะไรจากประกันเขาจัด
อืม
ยกเว้นกรณีชิ้นไหนที่เขาหาไม่ได้เขาถึงจะให้เราจัด
อืม
เอ่อทีเนี้ยอ่าก่อนที่เขาจะมีคำสั่งซ่อมอ่ะจากการประเมินราคาเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเขาก็ต้องได้รับความผิดชอบจากลูกค้าก่อนว่าลูกค้าจะเอายังไงว่าประกันเนี่ยเขาเสนอมาให้ก็คือเป็นอะไหล่แท้กับอะไหล่แท้เชียงกงผสมกัน
อืม
อ่าคือไม่สามารถที่จะจ่ายเป็นอะไหล่ห้างหมดได้
อ๋อ
อ่าเพราะว่าเขามองมองเอ่อมองถึงค่าใช้จ่ายแล้วอ่ะแล้วทีเนี้ยเอ่อเราต้องนึกถึงอย่างนี้ด้วยว่ารถเราอ่ะเป็นฝ่ายถูกใช่ไหม
ครับ
อ่าแต่ประกันของเราอ่ะคือประกันของเราเนี่ย เป็นคนถามว่าประกันของคู่คู่กรณีเนี่ย
ครับ
เออทีเนี้ย ทีเนี้ยทางเราซ่อมปุ๊บเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของฝั่งของเราเนี่ยเขาจะต้องไปทำเรื่อง
แล้วทีนี้
ที่จะเรียกค่าเสียหายคืน แต่
แล้วแล้วทำไมไม่ทำไมต้องรอพี่วุฒิอ่ะทำไมที่ทำไมต้องรอคำตอบแบบไหนไม่เข้าใจ
ก็ต้องรอพี่วุฒิดีเพราะว่า เอ่อเขามีเงื่อนไขให้พี่วุฒิว่าพี่วุฒิ จะซ่อม อ่าพอใจที่จะซ่อมไหมที่เป็นอะไร อะไรแท้แท้ใหม่กับแท้เชียงกงผสมกันเนี่ย
อ้าว เอาแล้วถ้าเราไม่พอใจแล้วเราอยากได้อะไรใหม่ทั้งหมดล่ะ
อ่าถ้ามันถ้าพี่วุฒิไม่พอใจเขาก็จะถามพี่วุฒิว่าพี่วุฒิมีที่เอาไปซ่อมใหม่ไหมหรือพี่วุฒิจะคืนทุนประกัน
อ๋อคืนทุนประกัน
ได้คืนได้ที่อู่ก็ทำให้ก็จะทำเรื่องให้เลย
คืนทุนแบบไหนพี่
ก็เขาเขาก็ประเมินค่าเสียหายแล้วลูกค้าไม่พอใจที่จะซ่อมไง ถ้าถ้าสมมติว่าลูกค้าบอกโอ้พี่ผมไม่เอาหรอกถ้าพี่จะให้อะไรผมอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็คือ เขาก็จะถามอยู่ว่าถ้างั้น พี่มีที่ไหนไหมที่เขาจะให้เป็นอะไรแท้พี่หมด พี่ก็ เอาไปดำเนินการได้
เอา
มันจะเป็นลักษณะนี้
ขึ้นอยู่กับอู่เหรอ
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอู่ครับขึ้นอยู่กับประกัน แล้วเงื่อนไขทั้งหมดเป็นเงื่อนไขของประกันไม่ใช่เงื่อนไข
เอา ก็ประกันเขาบอกมาแล้วนี่
อู่มันเป็นอู่เรามีหน้าที่แค่ซ่อม
อืม
อู่เรามีหน้าที่แค่ซ่อมถ้าซ่อม
คือคือเขาว่าเออมันต้องเสียอ่าประเมินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะคืนซากได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่แต่เนี่ยก็คือคือเป็นเงื่อนไขที่แบบ เอ่อของบริษัทเขาไงว่าถ้าพี่วุฒิไม่เต็มใจที่จะซ่อมพี่วุฒิอยากได้ทุนประกันคืน
อืม
ก็เขาก็จะทำเรื่องเสนอทุนประกันคืนให้แต่ทีเนี้ย
ทุนประกันคืนนี่หมายถึงว่า
อ่าแต่
ไม่เอารถ
ก็คือใช่ไม่เอารถ
อ๋อ แล้วมันได้เท่าไหร่ล่ะ
แล้วทีเนี้ยก็คือว่าเขาก็เลยถามมาว่าไอ้ทุนประกันคืนเนี่ยกับค่างวดรถพี่วุฒิเนี่ยที่ยังมีอยู่เนี่ย รถแค่ปีกว่าเนี่ย พี่วุฒิค่างวดพี่วุฒิยังมีสูงอยู่ไหม
อ๋อ
เพราะเงินทุนประกันพี่วุฒิมันไม่สูงถูกไหม
ครับ
เออแล้วพี่วุฒิเนี่ยคือถ้าจะคืนน่ะเขาก็เขาก็คืนให้ได้เขาไม่ได้มีปัญหา อ่าเขาก็สั่งให้อู่ดำเนินการทำเรื่องคืนซาก
อ๋อ
ก็คือตัดจบไม่ต้องซ่อม
คืนซาก
ก็คือซากใช่ครับ
มันได้เท่าไหร่ มันคุ้มไหม
ก็ตามตามที่เราเห็นในใบนั่นน่ะเห็นไหม
อืม
อันนี้ไม่ไม่ขอ ไม่ขอพูดบอกเนาะเพราะว่า
ครับ
เออเราก็
อืมอืม
เราแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อ
อืมอืมอืม
เอ่อตัวแทนของเขาได้ทีนี้เราก็พูดพูดเป็นกลางไว้ก็คือ เขาเขาเสนอเงื่อนไขให้เราทุกอย่าง
ครับ
อ่าแต่ทีเนี้ยเราเราต้องมามาคิดเองมองเองว่าเฮ้ยรถเราเนี่ย ซ่อมดีกว่าไหมคืนทุนดีกว่าไหม แต่อย่างวัน เมื่อวันก่อนอ่ะที่ผมคุยกับพี่วุฒิอ่ะพี่วุฒิก็แกก็ถามผมว่าพี่ แล้วถ้าเป็นรถพี่ พี่ พี่เลือกที่จะซ่อมหรือที่จะคืนทุน
มันมันต้อง
ผมก็พูดแบบ
มันต้องดูดิพี่ว่ามันคืนทุนแล้วเราเราจะเหลือเงินไหม
ใช่ผมก็เลยอธิบายให้แกฟังว่าพี่วุฒิการคืนทุนเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
ถามว่าคืนได้ไหมคืนได้ แต่การที่เราจะคืนแล้วอ่ะ มันคุ้มทุนเราไหมแล้วเราต้องไปเดินเรื่องอะไรอีก ถ้าเราอยากได้เพิ่มเติม
คือหมายถึงว่าเอาสมมุติเนาะ สมมุติว่าคืนทุนได้เท่าไหร่ได้เจ็ดแสนเนาะ
ครับ
อ่า เราก็ได้เงินมาเจ็ดแสนเต็มๆเลย
อ่าแต่ว่าแต่ว่างวดของพี่ล่ะสมมติว่างวดของพี่วุฒิ
อ๋อต้องไปจ่ายงวดที่ค้างให้หมดด้วย
เหลืออยู่สัก ใช่งวดของพี่วุฒิเหลืออยู่เท่าไหร่เหลืออยู่แปดแสนพี่วุฒิก็ต้องไปควักอีกแสนหนึ่งเพื่อที่จะไปปิดรถคันนี้
อ๋อผมก็นึกว่าเหลือคืนทุนมาก็ได้มาเต็มเต็มเลย
ไม่ได้ก็คือก็คือเบี้ยประกันของพี่วุฒิมันต่ำ
อืม
ก็ผมถึงบอกไงรถผมอ่ะราคาถูกกว่ารถพี่วุฒิแต่เบี้ยประกันผมสูงอ่ะไอ้คันรีโว่น่ะ
อ่า
เบี้ยประกันผมได้น้อยกว่าพี่วุฒิแค่แสนเดียวนะ
สรุปแล้วอย่างนี้ผมว่าผมว่าซ่อมเอาดีกว่า
อย่าลืมว่ารถผม ใช่แล้วทีเนี้ยแกถามผมมาว่าพี่ถ้าเป็นรถพี่พี่จะซ่อมไหมผมก็เลยบอกว่าพี่ พูดตรงๆเลยถ้าเป็นรถผมผมซ่อม
ถ้า เฮ้ยถ้าถ้าแบบนี้ก็เท่ากับว่าเราจ่ายเงินไปหลายบาทแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ หมายถึงว่า
หมายถึงว่าเราผ่อนรถไปตั้งปีกว่าแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ไงก็ผ่อนไปปีกว่าแต่ราคารถมันสูงไง
ถ้าเรา ถ้าเราไปคืนปุ๊บก็เท่ากับว่าไม่ได้อะไรเลยนะ
ไม่ได้อะไรก็แล้วทีเนี้ยราคารถมันสูงอ่ะเกิดว่าค่างวดมันเกินกว่าค่าทุนประกันอ่ะเราก็ต้องไปควักตังค์จ่าย
อืม อืม ครับ
ถามว่าสิทธิ์ที่เราอยากจะได้จากคู่กรณีเราอ่ะเราจะต้องไปเรียกร้องเองทีเนี้ยการที่เรียกร้องเองอย่าลืมนะว่าค่าเสียเวลาเราค่าน้ำมูกน้ำมัน
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเราจะได้วันที่เท่าไหร่เพื่อที่เขาจะปล่อยดีลปล่อยเช็คออกให้อะไรประมาณนี้
เออนั่นแหละ ครับ
ได้มากได้น้อยเราก็ไม่รู้ถูกไหมครับ
อืมอืมอืม
แต่ผมก็เลยบอกว่าการที่เราจะทำอย่างนั้นน่ะพี่วุฒิเลือกที่จะซ่อมแล้ว พี่วุฒิไปเรียกร้องค่าทำขวัญ ค่ารักษาพยาบาลและชดเชยค่าเสียเวลาจากการไม่ได้ใช้รถเนี่ย
ครับ
กับเขาไม่ดีกว่าเหรอ
อืม
เอออย่างอย่างน้อยๆอย่างน้อยเราสมมุติว่าเราสมมุตินะสมมุติอย่างเราเราเรียกร้องไปสักแสนหนึ่งอย่างไม่ได้เราได้สักห้าหกหมื่นแล้วมันก็ถือว่าเป็น
ครับ
เป็นส่วนที่จะมาชดเชยค่าเสียเวลาเราได้
เออใช่ใช่
ถูกไหม
ครับ <clears throat>
แล้วในกรณีเรื่องอะไรเนี่ยในเรื่องอะไรเนี่ย อ่า ที่มันได้เชียงกงอ่ะต่อให้มันไม่ได้แท้ใหม่มันก็ยังได้แท้นะอย่าลืมว่าเราได้แท้นะ
อ๋อได้เท
เออใช่แล้วมันมีหลายคอมเมนต์มากเลยที่คอมเมนต์มาในคอมเมนต์ตอนที่ผมลงคลิปอ่ะ
ครับ
หลายคนไม่เข้าใจเนาะหลายคนไม่เข้าใจว่าอุ้ยพี่รถใหม่ทำไมไม่เข้าห้าง
อืม
การการที่รถ
เออเออใช่ มีมีคนเขาแนะนำมาเหมือนกัน
อ่าผมจะอธิบายให้ฟัง อ่า ผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้
ว่า ทำไมไม่เอาเข้าศูนย์
เออ ผมจะอธิบายให้ฟัง อ่า
ครับ
คือ การเข้าห้างหรือเข้าศูนย์เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็น
ครับ
ประเด็นมันอยู่ที่ว่า เรามองว่าเออเราไปที่ไหนจบแล้วช่าง ช่างอ่ะไม่ว่าช่างอู่หรือช่างศูนย์
ครับ
อ่า ถ้าเรามั่นใจว่าช่างที่นี่เก่งถูกไหม
อืม อืม
เราก็ไปทำที่นี่
ครับ
อ่าถ้าเราไปช่างที่ศูนย์ ถามว่าศูนย์อ่ะ คือการทำซ่อมรถที่ศูนย์อ่ะเขาซ่อมเป็นระบบเขาทำเป็นระบบนะ
ครับ
เออ
ครับ
แต่ว่าประสบการณ์อ่ะผมผมพูดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ประสบการณ์การ เออ ถ้าคุณจะเลือกสีคุณก็ต้องไปเพิ่มเงินถูกไหม
ครับ ครับ
เออผมก็เลยบอกพี่วุฒิว่าก็อันเนี้ยก็เป็นทางเลือกของพี่วุฒิแล้วแต่พี่วุฒิจะตัดสินใจ
อืม
อ่าการการที่เขาจะซ่อมอ่ะ คือรถอ่ะหลังจากซ่อมเสร็จทุกคันอ่ะ เราก็ต้องส่งส่งเช็คระบบ ที่ศูนย์เหมือนเดิมเช็คมาตรฐานที่ศูนย์เหมือนเดิม อย่างอย่างคันล่าสุดที่สูบดีเม็ก All New อ่ะที่คัสซีโคดอ่ะ ที่คัสซีที่ที่เสี่ยตินเคยมารีวิวใช่ไหม
ครับ
เออคันนั้นอ่ะผมเพิ่งไปโอนมาวันก่อนอ่ะผมไปที่ขนส่งเลยนะไปที่ฝ่ายวิศวะ เชื่อไหมว่า อ่าส่วนวิศวะของขนส่งหมอชิดอ่ะ เขาถามเลยว่ารถคันนี้ทำอะไรมามั่งผมบอกว่าดัดคัสซีที่คัสซีใหม่ครับพี่มีต่อด้วยบอกงี้ผมบอกคือเราไม่สามารถปิดบังเขาได้เพราะเราต้องถ่ายรูปส่งทุกอย่าง
ครับ อ่า
ที่วิศวะเชื่อไหมว่าเขาใช้ระบบ คอมพิวเตอร์จับอ่ะ วัดคัสซีวัดองศา
ครับ
ไม่เพี้ยนแม้แต่ มิลเดียวอ่ะ
อืม
เอออันนี้คือเราไม่ได้บอกว่ามาตรฐานเราดีนะ
ครับ
แต่มันขึ้นอยู่กับช่างคนที่เขาทำ
ครับ
ว่าเขาจะใส่ใจรถเราแค่ไหนว่าเขาจะละเอียดแค่ไหนแล้วก็ การที่ว่าเราจะซ่อมรถเนี่ย พวกเรื่องอะไรพวกดำเนินการอะไรยังไงเนี่ย
อ่า
มันขึ้นอยู่กับเราประสานงานกับบริษัทประกันมากกว่า
ครับ สรุปแล้วคือตอนนี้รอ
ต่อให้เรา
รอคำตอบพี่วุฒิ
รอ ได้รอคำตอบจากพี่วุฒิเนี่ยก็ซากอะไร
แล้วซ่อมนานไหมนี่ นานไหม
เนี่ยก็ซากอะไรพี่วุฒิ
อ๋อ
เพราะว่าอย่างพวกไฟหน้าไฟหน้า พวกอะไรที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์เราจะได้จากห้างหมดเลยเราจะเบิกห้าง
ใหม่หมดเลย
ได้เบิกใหม่หมด
อ๋อ
แล้วก็ชุดสายไฟก็เบิกใหม่หมด
ครับ
เอ่อที่ผมมองว่าที่เราจะได้ ของ เชียงกงมาผมคิดว่าน่าจะเป็นฝานอก บางโคนนอก
อ่า
ฝานอกบางโคนนอก
ครับ
แล้วก็มีพวกพวกเอ่อ พวกที่ว่ามันมันอยู่ภายนอกอ่ะเอาง่ายๆว่าภายนอกอ่ะ
ครับ
ผมคิดว่าพวกนั้นเราจะได้
อ๋อ
ได้จากเสี่ยงเปิด เออแต่ว่าผมไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นอะไรมั่งเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วนี่ก็เนี่ยฝาหน้าฝาหน้าฝากระโปรงหน้าของพี่บุ๊คก็อยู่นี่ อันนี้ก็
อืม
อันนี้ก็ นี่
อืมอืม
พวกนี้ยังอยู่นี่
ฝากระโปรง
อันนี้ฝากระโปรงหน้า ฝาเนี่ยเราจะได้จากห้างเลย
ฝากระโปรง ได้ใหม่ไหมน่าจะได้ใหม่ไหม
ใช่พวก อันนี้ผมให้คำตอบไม่ได้
อ๋อ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่แต่แต่ตัวเนี้ยได้ได้ใหม่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ผมเอาคอเป็นประกันเนี่ยอย่างพวกขาเนี่ย
โอ้ <coughs> อืม
เพราะเพราะขาเนี่ยมันจะเป็นตัว บอกระดับเลยว่า ฝาหน้าจะตั้งได้ไม่ได้อย่างพวกพลาสติกพวกแผงกันความร้อนพวกนี้จะได้ใหม่หมดเลยจะได้ห้างหมด
ครับ ครับ
เออแต่ที่
โอเคครับ
ที่ผมไม่มั่นใจก็จะมีบางโคลนหน้าซ้ายขวาแล้วก็ฝาหน้าเนี่ย
อ๋อ ครับ ตอนนี้ก็คือรอพี่วุฒิบอกอย่างเดียวว่า
ก็ก็รอพี่วุฒิให้คำตอบมาว่าพี่วุฒิจะเอายังไงเขาก็รอฟังคำตอบจากพี่วุฒิอยู่
ซ่อม หรือคืนซาก
ใช่
อ๋อ
ก็ให้พี่วุฒิไป
ครับ
นอนตัดสินใจก่อนสักวันสองวัน
ครับ ครับ
<laughs> แต่ถ้าเป็นรถผมนะผมบอกโดยตรงเลยถ้าเป็นของผมอ่ะ ผมตัดสินใจซ่อมไปแล้วแล้วป่านนี้ก็อะไร อะไรมันก็เวลาเขาทำเรื่องเบิกอะไรอ่ะมันก็จะได้เร็วขึ้นไงถ้าเราตัดสินใจได้เร็ว
หรือว่าเกจะไปเอาแรปเตอร์หรือเปล่าวะ
ไม่รู้แกบอกแปลงหน้าเป็นแรปเตอร์ได้ไหมแปลงไม่ได้เพราะว่าเราซ่อมตาม
อ๋อ
ตาม รุ่นรถ
ครับ
เพราะว่าเวลาเราซ่อมเสร็จเราก็ต้องถ่ายรูปใช่ไหมถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน
อืม คือคือจะแปลงได้ แต่ว่าต้องซ่อมให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปแปลงตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับอันนั้นอันนั้นก็คือ
อ่า
อ่าคือมันต้องง่ายว่ามันต้องมาแจ้งอ่ะ
ครับ
แจ้งทางเจ้าหน้าที่ประกันเขาอีกทีหนึ่งถ้าเราถ้าเราจะแปลงทีนี้เวลาพี่
อืม
พี่วุฒิแกจะไปต่อทะเบียน
อืม
เวลาชนมาปุ๊บเขาก็จะ
โอเค
จ่ายอะไรเราได้ตรง
ครับ โอเคพี่ ขอบคุณมากพี่
ครับผม
ครับ สรุปคือต้องรอพี่วุฒิก่อนเนาะ
ต้องรอพี่วุฒิอย่างเดียวครับ ผมก็ไม่มีอำนาจตัดสินใจอะไรเลย
อ๋อ ครับ แกยังไม่บอกบอกตอนนี้
ต้องรอ เอ่อเพราะว่าพี่วุฒิเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ ในตัวรถ
ครับ ถ้าบอกช้ามันก็จะอยู่อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ผมก็มีหน้าที่ซ่อมถ้าพี่วุฒิให้คำตอบเร็ว เราก็ดำเนินเรื่องได้เร็ว ถ้าพี่วุฒิบอกว่าซ่อมเลยก็เขาก็จะส่งเรื่องซ่อมปุ๊บ
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
ก็หลังจากสงกรานต์กลับมาจากสงกรานต์ก็ซ่อมได้เลยรถพี่วุฒิ
อ๋อซ่อมได้เลย
ใช่
ใช้เวลานานไหมพี่
ไอ้ซ่อมไม่ไม่นานแล้วครับถ้าอะไรมาครบอ่ะ
บอก อ๋อสำคัญต้องรออะไรเนาะ
ถ้าอะไรมาครบครบจริงๆเต็มที่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
สำคัญรออะไรเลยเนาะ
ใช่สำคัญอยู่ที่อะไรครับ
อืม ครับ
ซ่อมไม่นานเพราะว่าช่างมันเยอะไง
ครับผม
ช่างเราเยอะก็เราก็เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยตอนนี้งานไม่มีก็เดินตัวเตะตัวเตะ
ครับ
อย่างคันนู้นก็รถต้องห้ามรถต้องห้ามเสียรู้อยู่นะรถต้องห้ามคือรถอะไร
เออ อ๋อ ครับ
<laughs>
ถ่ายคันนู้นบ้างดิพี่
คันไหน
คันนั่นแหละต้องห้ามอ่ะ
เฮ้ยผมจะชวนเสี่ยแล้วไปนั่งกินข้าวต้มด้วยกัน
<laughs>
<laughs> อย่านะ
โอเคโอเคขอบคุณมากพี่
ครับผมครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ